ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวมั่งก๋วยเตี๋ยวเรือมั่งมีนะคะทุกคน เส้นไปทางโนนไทยนะคะ อยู่ติดถนนเลยนะคะ บรรยากาศดีมาก เป็นก๋วยเตี๋ยวชายทุ่งนะคะ ทุกคน บรรยากาศดีดีค่ะ วันนี้มากับพ่ออามสองคนค่ะ
กินก่อน
<laughs> ไปวัดแล้วก็ขากลับแวะร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคน เตี๋ยวเรือ นี่มีแคบหมูด้วย เรือละยี่สิบบาท เนี่ยพ่อ ส่วนผักนี่ตักเองนะคะ ก็มีขนมถ้วยด้วย ร้านกว้างดีนะเนี่ย อยู่ชายทุ่งเลยเนาะเนี่ย มีเรือลำใหญ่ ดูบรรยากาศในร้านนะคะ
ก็ดีเลย
อืม ใช่ ลมแรงดีเนาะ เตะด้วยนะคะ
เดี๋ยวพ่อแม่